ปลอดภัย
อืม
นะคะ
ค่ะ
เลิศคุณผู้ชมทางบ้านฝากถามมาค่ะว่าวันนี้พี่สุยมาแหมบอกเคล็ดลับดีๆเป็นโปรโมชั่นล่ะ
โปรโมชั่นนะคะ
ต้องจัดให้สกาวเต็มๆนะ
เฉพาะรายการของสกาวเลยนะคะปกติเนี่ยนะซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้ซื้อหนึ่งกล่อง
อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อ วันนี้เลย
วันนี้ค่ะโทรเข้ามานะคะสามสิบสายแรกนะคะรีบโทรเข้ามาเลย
ตอนนี้ อืมโทร เบอร์อะไรคะพี่สุยคะ
ศูนย์สองนะคะสี่ห้าสองเก้าสองเก้าเก้าค่ะย้ำนะคะศูนย์สอง สี่ห้าสองเก้าสองเก้าเก้าค่ะ
รีบๆโทรกันเข้ามานะคะสามสิบสายแรกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ โทรมาเลยนะคะรีบๆโทรมานี่นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะตามเบอร์นี้เลยแล้วผลงานตอนนี้ล่ะคะ
ค่ะ ผลงานนะคะก็ละครนะคะเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองนะคะกำลังจะ
ค่ะ อืม
on air พฤศจิกายนนี้ช่องสามหลังข่าวนะคะ
อุ้ยตายเลิศเลิศ
แล้วก็คลื่นแซบคลื่นแซบช่องห้านะคะรายการเพลงดึกๆเลยค่ะแล้วก็ช่องแฟนทีวีนะคะรายการเมาส์บุรีฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตายแล้วมีผลงานเยอะแยะมากมายเลยอ่ะพี่สุย
<laughs> เหมือนจะหายนะแต่ไปอยู่เคเบิลหมดเลย
ไม่หายนะก็ยังเห็นอยู่ตลอดเวก็ยังก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
เหรอฮะ <laughs> พยายามพยายาม ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่จุ๋ยมากๆเลยนะคะ
ได้ได้
เดี๋ยววันหลังมาบอกเคล็ดลับดีๆแบบนี้อีกนะได้เลยนะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมและสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับเคล็ดลับดีๆนะคะโอ้โหที่แบบดีมากๆเลยนะคะยังไงคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านก็คงจะชอบแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะแต่วันนี้น่าเสียดายจริงๆเวลาหมดลงแล้วยังไงนะคะถ้าอยากจะมีเคล็ดลับดีๆยังไงก็อย่าลืมค่ะนี่เลยส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะหรือมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้ค่ะวันนี้รายการรวมมิตร Show ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ พี่สุยรอดน่ะ
เลื่อนไหม
เดี๋ยวสกาวจัดไปเลย
รับค่ะเชิญค่ะ
สิบ
สนับสนุนโดย ชุดเครื่องครัวสตาร์มาร์ค เครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนส์
Could you be a teenage idol? Could you be a movie star? When I turn on my T V, will you smile and wave at me, telling